สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราจำหน่ายอุปกรณ์ถวายความอาลัยพระพันปีนะคะ วันนี้มาแนะนำสินค้าค่ะ เนื่องจากมี organize หลาย ๆ ท่านจะเรียกแล้วเวลาสั่งสินค้าเรียกชื่อสินค้าไม่ถูกต้องจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าแต่ละอย่างเรียกว่าอะไรนะคะ วันนี้มาทำคลิปวิดีโอเบื้องต้นนะคะ แนะนำคร่าวๆ แต่ถ้ายังไงก็สามารถดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ www.sapanboon109.com ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ @สะพานบุญ109 ค่ะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นเปิดเผยจริงใจแบบ 100% ที่หน้าเว็บไซต์ร้านเข้าไปดูได้ทุกอย่างทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหลายช่างนะคะ เนื่องจากว่าช่างที่ทำประจำเนี่ยผลิตงานไม่ทันก็เลยต้องหาช่างอีกหลายๆคนมาเสริมนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราจัดนะคะ ตามแบบก็จะเป็นพานดอกไม้สีขาวนะคะ ถ้าตามรูปของที่ถูกต้องเขาจะวาง7พาน แล้วก็อันนี้เรียกว่าเครื่องทองน้อยนะคะ มีหลายขนาดหลายแบบเข้าไปดูในเว็บได้หมดเลย มีหลายช่างให้เลือกนะคะ มาดูตัวอย่างตามที่ราชการเขาให้ใบนี้มานะคะ เราก็จะทำฉากสีขาวสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพระรูปอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ตรงกลางวางเครื่องทองน้อยค่ะ ดอกไม้ก็วางประดับแบบนี้นะคะ ตรงกลาง1อัน แล้วก็ข้างๆอีก3 รวมเป็นทั้งหมด7พานนะคะ ตามนี้เลยค่ะ โต๊ะหมู่นี้ก็คือโต๊ะหมู่9ค่ะ ตัวอย่างสินค้าพานทองน้อยนะคะ เขาจะดูขนาดกันที่ปากของพานนะคะ ก็คือเบอร์ 14 เซน 16 เซน และ 18 เซนติเมตรค่ะ ความสูงของสินค้าใกล้เคียงกันนะคะ รายละเอียดงานของช่างคนนี้จะเป็นงานแบบดิ้นนะคะ วนเส้นดิ้นแล้วก็ประดับเพชรแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูพวกงานเรซินบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเรซินนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ข้อดีของเรซินก็คือตัวตรงพุ่มเนี่ยนะคะ มันจะโดนน้ำโดนแดดโดนฝนได้ แต่ตรงผ้ามันก็อาจจะขึ้นราได้ในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนฝนค่ะ แต่ข้อดีมันก็คือมันทนนะคะ แต่ว่าถ้าตกก็แตกได้นะคะ ต่อไปพามาดูเครื่องทองน้อยแบบรุ่นทองเหลืองนะคะ ข้อดีของทองเหลืองก็คือทนทานนะคะ เมื่อซื้อเครื่องทองน้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมซื้อตัวหัวพุ่มยอดด้วยนะคะ ทองน้อยทองเหลืองเนี่ยจะมี2ไซส์นะคะ มีเล็กกับใหญ่ค่ะ ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บเอานะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างเครื่องทองน้อยแบบแก้วนะคะ ก็จะมีหลายโรงงานเหมือนกันขึ้นอยู่กับความละเอียดของแก้วคริสตัลนะคะ ถ้าพวกละเอียดมากราคาก็จะแพง พวกละเอียดน้อยๆ หรือว่าลวดลายน้อยๆ ราคาก็จะถูกนะคะ แล้วก็นิยมไปคู่กับงานเม็ดมุกนะคะ เม็ดมุกสีขาวจะขายดีสุดเลยค่ะ มันก็จะเข้ากันพอดีเลยนะคะ สวยงามค่ะ มาดูช่างคนนี้นะคะพานอลูมิเนียมคนนี้ก็แพงขึ้นไปอีกนะคะมีกลีบพัดด้วยเห็นไหมคะงานเขาสวยมากเลยนะคะของคนนี้จะทำช้าหน่อยนะคะแล้วก็อลูมิเนียมมันก็ทนด้วยนะคะข้อดีก็คือทนกว่าพลาสติกแต่ราคาสูงกว่าค่ะ
เพิ่มเติมคนนี้เป็นแบบจับจีบเนี่ยงานจะสวยนะคะ คนนี้ก็จับจีบสวยนะคะ แล้วมีอุบะด้วยนะคะเนี่ยอุบะข้างล่างกลีบพัดด้วยนะคะ คนนี้ถูกหน่อยเป็นพลาสติกราคาก็ไม่แพงเป็นพลาสติกกระไหลนะคะ คนนี้เป็นแบบบานไม่รู้โรยก็สวยไปอีกแบบนะคะ พูดง่ายๆก็คือตามระดับความสวยของสินค้านั่นเองอะค่ะชอบแบบไหนก็เลือกเข้ามาได้เลยนะคะ
ขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็ดูเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนของพันกุหลาบเนี่ยมันก็แล้วแต่ขนาดของสินค้านะคะมีหลายระดับราคาให้เลือกค่ะ